21 ศิลปินดาวรุ่งน่าจับตามองปี 2023 จาก Billboard เป็นประจำทุกปีนะครับที่นิตยสาร Billboard สื่อที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการเพลงจะคัดเลือกศิลปินรุ่นใหม่และเลือกศิลปินที่น่าจับตามองในแต่ละปีครับจนออกมาเป็นลิสต์รายชื่อศิลปินที่เรียกว่า 21 Under 21 และปีนี้ก็มีชื่อของซูเปอร์สตาร์แห่งเจเนอเรชันใหม่ที่มาติดกันครบถ้วนครับ การจัดอันดับแบบนี้นะครับ Billboard เริ่มทำมาตั้งแต่ปี 2010 ครับ โดยมีเป้าหมายที่จะเลือกศิลปินที่จะกลายเป็นผู้นำกระแส pop culture จากวงการเพลงในอีก 12 เดือนข้างหน้าครับ ทุกๆ ปีนะครับ Billboard จะคัดเลือกศิลปิน 21 คนที่มีอายุต่ำกว่า 21 ปีครับ ประเมินจากปัจจัยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดขายอัลบั้ม ปริมาณการสตรีม การถูกอ้างอิงถึงในสื่อออนไลน์ ไปจนถึงการปรากฏตัว และเป็นที่พูดถึงทั้งในวิทยุรวมไปถึงโทรทัศน์ครับ รวมถึงความน่าสนใจของผลงานนะครับและผลกระทบโดยรวมของอุตสาหกรรมดนตรีเพื่อเลือกศิลปินรุ่นใหม่ที่มีความน่าสนใจครับ ซึ่ง Billboard ก็ไม่ได้มีแต่ลิสต์รายชื่อ 21 ศิลปินมาเฉยๆนะครับ แต่จะมีการโหวตคัดเลือกศิลปินที่น่าจับตามองที่สุดในแต่ละปีจากลิสต์ดังกล่าวอีกด้วยครับ ซึ่งที่ผ่านๆมานะครับศิลปินดังๆหลายคนก็เคยติดอันดับนี้มาแล้วครับ และ Billboard ก็ไม่ได้ตัดสิทธิ์ศิลปินที่เคยติดอันดับหนึ่งไปแล้วทำให้มีศิลปินหลายคนนะครับที่คว้าอันดับหนึ่งกลับมาอยู่ในลิสต์อีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็น Taylor Swift ที่เคยครองอันดับหนึ่งในปี 2010 ด้วยวัยเพียงแค่ 20 ปีในการจัดอันดับครั้งแรกครับ ตามมาด้วยจัสตินบีเบอร์ครับ ที่ถูกคัดเลือกให้เป็นอันดับ 1 2 ปีซ้อน นั่นก็คือปี 2011 และปี 2012 และตัวของจัสตินบีเบอร์ก็มีชื่อติดอยู่ในลิสต์ 21 Under 21 ถึง 5 ปีด้วยกันครับ ในขณะที่ One Direction นะครับคว้าตำแหน่งนี้ไปในปี 2013 ครับลอร์ดคว้าอันดับ 1 ในปี 2014 และยังเป็นศิลปินที่อายุน้อยที่สุดที่คว้ารางวัลนี้ได้ตอนอายุ 17 ปีครับแถมยังมีชื่อติดในลิสต์ถึง 5 ปีครับ 5 Seconds of Summer ถูกยกย่องในปี 2015 ครับ และ Fifth Harmony ในปี 2016 ชอนเมนเดสเป็นอีกคนนะครับที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นศิลปินที่น่าจับตามองที่สุด 2 ปีซ้อนนั่นก็คือปี 2017 และปี 2018 ครับ และมีชื่อปรากฏอยู่ในลิสต์ถึง 5 ปีครับ ส่วนในปี 2019 นะครับบิลลี่ไอลิชถือเป็นศิลปินที่อายุน้อยที่สุดที่ถูกโหวตว่าเป็นศิลปินที่น่าจับตามองที่สุดด้วยวัยเพียงแค่ 17 ปีครับเทียบเท่ากับลอร์ดและเช่นเดียวกันครับบิลลี่ไอลิชมีชื่อติดอยู่ในลิสต์ถึง 5 ปีครับ 2020 ได้แก่ 24K Golden ปี 2021 เป็นของ The Kid LAROI และปี 2022 ที่ผ่านมาเป็นศิลปินสุดฮอตแห่งปีอย่าง Olivia Rodrigo ครับ จะเห็นได้ว่าศิลปินที่เคยคว้าอันดับหนึ่งเป็นศิลปินดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในแต่ละปีจากลิสต์ของ Billboard ก็ล้วนสามารถก้าวข้ามกลายเป็นศิลปินระดับแถวหน้าของวงการเพลงกันมาแล้วครับสำหรับ 21 Under 21 ประจำปี 2023 ด้วยวัย 20 ปีนะครับทำให้ Olivia Rodrigo ยังคงมีชื่อติดอยู่ในลิสต์ครับแม้จะถูกยกย่องว่าเป็นศิลปินดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในปี 2022
Stop signs,
2 ปีหลังจากปล่อยอัลบั้มเปิดตัวระดับปรากฏการณ์อย่าง Sour นะครับ Olivia Rodrigo ก็ยังคงเป็นศิลปินเพลงป๊อปอันดับต้นๆของวงการมาจนถึงปัจจุบันครับ ในปี 2022 นะครับ Olivia Rodrigo สามารถคว้ารางวัลแกรมมี่ไปได้ถึง 3 รางวัลครับ นั่นก็คือ Best New Artist Best Pop Solo Performance และ Best Pop Vocal Album แถมยังไปคว้ารางวัลจากเวทีอื่นๆได้อีกมากมายครับ และล่าสุดในปี 2023 เธอได้ออกมาประกาศว่ากำลังจะมีผลงานอัลบั้มชุดที่ 2 ออกมาให้ได้ฟังกันเร็วๆนี้ครับ ซึ่งก็น่าจะรวมไปถึงทัวร์คอนเสิร์ตรอบใหม่ด้วย แน่นอนว่าในปีนี้ Olivia Rodrigo ก็ยังคงติดอันดับเข้ามาอย่างไม่ต้องสงสัยครับ ศิลปินอีกคนที่น่าจับตามองนะครับก็คือ d4vd หนึ่งในศิลปินหน้าใหม่ที่มาแรงที่สุดในวงการ alternative ครับ
In the back of my mind, you died.
d4vd หรือว่าเดวิดอันโทนีเบิร์กเติบโตมาในฐานะสตรีมเมอร์เกมตัวยงครับ แล้วก็ผันตัวกลายเป็นศิลปินได้อย่างเหลือเชื่อ จากการเริ่มแต่งเพลงเอง เพราะว่าโดนลิขสิทธิ์ในคลิปวิดีโอสตรีมเกมของตัวเองครับ จากการนำเอาเพลงของศิลปินคนอื่นมาใช้งาน เจ้าตัวก็เลยเริ่มลองทำเพลงเองขึ้นมา เพื่อใช้ในการประกอบคลิปวิดีโอของตัวเองครับ d4vd เปลี่ยนตู้เสื้อผ้าของน้องสาวให้กลายเป็นสตูดิโอในการทำเพลงชั่วคราวครับจนกลายเป็นศิลปินที่มียอดสตรีมสูงติดอันดับโลกเพลงฮิตของเขาอย่าง Romantic Homicide นะครับที่ตัวเพลงสามารถไปติดถึงอันดับ 33 ใน Billboard Hot 100 แล้วก็ยังมีเพลง Here With Me ที่กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกในปี 2023 ครับ จนเขามีผลงาน EP ชุดแรก Petal to Thorn ปล่อยออกมาหลังจากนั้นในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง ก็ไม่น่าแปลกใจเลยครับว่าทำไม d4vd ด้วยวัย 18 ปี จึงติดอยู่ในลิสต์ 21 Under 21 ของ Billboard ในปีนี้ด้วยครับ ตามมาด้วยศิลปินอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจครับ Stephen Sanchez
I'll never let you go again.
Stephen Sanchez เป็นศิลปินที่มีแรงบันดาลใจมากมาย แล้วก็สร้างสรรค์เพลงรักออกมาจากห้องนอนของตัวเองครับ โดยมีผลงานที่ปลุกเร้าความโรแมนติกในแบบคลาสสิกครับ กับเพลงที่มีชื่อว่า Until I Found You เพลงรักสุดโรแมนติกสไตล์ยุค 50 ครับ ที่กลายเป็นไวรัลใน TikTok จนในปี 2021 นะครับ Stephen Sanchez ก้าวข้ามความสำเร็จไปอย่างรวดเร็ว ด้วยการส่งเพลง Until I Found You ไปติดชาร์ตต่างๆ มากมายครับ Until I Found You ไปไกลถึงอันดับ 23 ใน Billboard Hot 100 นะครับ แถม Stephen Sanchez ยังได้ปล่อยผลงาน EP ออกมาให้ได้ฟังกันแล้วถึง 2 EP ครับ จนทำให้เขากลายเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองด้วยวัยเพียงแค่ 20 ปีครับ The Kid LAROI
Can't be right here. I do the same thing I told you that I never would.
The Kid LAROI ที่เคยร่วมงานกับจัสตินบีเบอร์จนส่งให้เพลง Stay กลายเป็นหนึ่งในเพลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปี 2021 ครับ แล้วก็ถูกจัดให้เป็นศิลปินดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในปีนั้น The Kid LAROI เริ่มต้นปี 2023 ได้อย่างน่าสนใจครับ โดยการประกาศเตรียมปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรกในชีวิตที่มีชื่อว่า The First Time และได้ปล่อยซิงเกิลจากอัลบั้มชุดนี้ออกมามากมายครับ โดย The Kid LAROI ยังได้มีโอกาสขึ้นไปแสดงในเทศกาลโคเชล่าในปีนี้อีกด้วยครับ แล้วก็ด้วยวัย 19 ปีครับศิลปินหนุ่มคนนี้ก็น่าจะอยู่ในลิสต์ของ Billboard ลิสต์นี้ไปได้อีกสักพักหนึ่งเลยแหละครับ
Can we find love again?
Now
Lauren Spencer Smith นะครับแจ้งเกิดจากเพลง Fingers Crossed ซึ่งกลายเป็นไวรัลบน TikTok เมื่อปี 2022 ครับ และในที่สุดเพลงก็ขึ้นสูงที่สุดในอันดับที่ 19 ในชาร์ต Hot 100 ครับ ตามมาด้วยเพลงฮิต Flower Best Friend Break Up และ That Part ซึ่งฮิตในสื่อโซเชียลมากมายครับ และในปี 2023 นี้ Lauren Spencer Smith ก็เตรียมปล่อยเดบิวต์อัลบั้มที่มีชื่อว่า Mirror ในวันที่ 14 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จึงไม่น่าแปลกใจเลยครับว่าทำไม Billboard ถึงได้เลือกเธอมาเป็นหนึ่งในศิลปินของลิสต์ด้วยวัยเพียงแค่ 19 ปีครับ
A, B, C, D, E, F, U.
ศิลปินอีกคนหนึ่งที่โด่งดังแล้วก็มีเพลงเป็นไวรัลก็คือ GAYLE ครับ หลังจาก A B C D E F U โด่งดังบน TikTok ในปี 2022 GAYLE ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเธอเป็นของจริงครับ เพลง A B C D E F U เข้าสู่อันดับ 10 ของชาร์ต Hot 100 ได้ แล้วก็ต่อมา GAYLE ก็ได้รับเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Song of the Year จากงาน Grammy Awards ปี 2023 ด้วยวัยเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นครับ และในปี 2023 นี้ตัวเธอเองยังได้ปล่อย EP ชุดแรกในชีวิตออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ GAYLE ยังเคยออกมาบอกนะครับว่าตัวเองชื่นชมบิลลี่ไอลิชแล้วก็เทเลอร์สวิฟที่สามารถสร้างฐานแฟนคลับของตัวเองได้อย่างเหนียวแน่น แล้วเธอก็อยากจะเป็นแบบนั้นให้ได้บ้างครับ และล่าสุด GAYLE ก็เพิ่งมีโอกาสได้เล่นเปิดโชว์ให้กับเทเลอร์สวิฟในทัวร์ Eras อีกด้วยจนทำให้ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าเธอเองก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินดาวรุ่งที่หลายคนต้องจับตามองครับ
Be nice, but nothing's getting through, so let me spell it.
I got black, I got white, what you want? Hop outside a ghost and hop up in a fan,
Lil Tecca ส่งเพลงติดชาร์ต Billboard Hot 100 ครั้งแรกด้วยเพลงฮิตในปี 2019 อย่าง Ransom ซึ่งตอนนี้ยอดสตรีมของเพลงดังกล่าวใน Spotify เกินกว่า 1,100 ล้านครั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จนปัจจุบันมีเพลงฮิตติดชาร์ต Billboard Hot 100 ถึง 10 เพลง และอัลบั้มติดท็อป 10 ถึง 3 อัลบั้มในชาร์ต Billboard 200 แรปเปอร์จากนิวยอร์กคนนี้นะครับยังได้ปล่อยผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องครับรวมไปถึงเพลงฮิตอย่าง Trisha และ Faster ในปี 2022 และในปี 2023 นี้ก็มีผลงานซิงเกิล Need Me ออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับในขณะเดียวกัน Lil Tecca ยังประสบความสำเร็จในฐานะศิลปิน featuring ครับที่ร่วมงานกับ Internet Money 24K Golden และ Marble อีกด้วยครับซึ่งศิลปินแรปวัย 20 ปีคนนี้ดูมีอนาคตที่จะไปไกลได้อย่างแน่นอนครับ
Cutting it, you ain't running it. Big blunt,
Told me that you were thinking about someone else.
Tate McRae ครับศิลปินอีกคนที่สามารถแจ้งเกิดได้อย่างรวดเร็วจากเพลง You Broke Me First ที่ปล่อยออกมาตั้งแต่ปี 2020 ครับในตอนที่เธออายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นครับและเพลงดังกล่าวก็กลายเป็นเพลงฮิตไปทั่วโลกสามารถไปติดอันดับสูงที่สุดอันดับ 17 บนชาร์ต Billboard Hot 100 จนตอนนี้มียอดสตรีมเกินกว่า 1,100 ล้านครั้งบน Spotify เรียบร้อยแล้วครับ
But I ran out of every reason. Now suddenly you're asking for it back.
หลังจากนั้นนะครับก็ได้ปล่อยอัลบั้มแรกที่มีชื่อว่า I Used to Think I Could Fly เมื่อปี 2022 ครับในอัลบั้มก็มีเพลงฮิตมากมายครับโดยในงาน Juno Awards หรือว่า Grammy ของฝั่งแคนาดาในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ Tate McRae ก็สามารถคว้าไปได้ถึง 5 รางวัลครับรวมทั้งซิงเกิลแห่งปีสำหรับเพลง She's All I Wanna Be และอัลบั้มแห่งปีจากอัลบั้ม I Used to Think I Could Fly รวมไปถึงรางวัลนักแต่งเพลงแห่งปีอีกด้วยครับด้วยความสำเร็จที่ผ่านมาชัดเจนอยู่แล้วล่ะครับว่าทำไมชื่อของเธอจึงมาติดอยู่ในลิสต์นี้ของ Billboard ครับ
One day wake Can be bored with my.
ศิลปินชาวนิวเจอร์ซีย์ Riovaz นะครับแจ้งเกิดด้วย EP ชุดแรกที่มีชื่อว่า Into the Unknown ในปี 2020 ครับ หลังจากนั้น Riovaz ก็ได้ปล่อยเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องครับ โดยมีเพลงฮิตจังหวะ Up Tempo อย่าง Prom Night และ I Feel Fantastic เป็นหนึ่งในเพลงโปรดของแฟนๆ ครับ โดยล่าสุด Riovaz ในวัย 19 ปี ปล่อยอัลบั้ม EP ชุดล่าสุดที่มีชื่อว่า Disturb the Norm ออกมาในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ซึ่งเป็นโปรเจกต์แรกนับตั้งแต่เซ็นสัญญากับ Dark Room Records นะครับค่ายในเครือยักษ์ใหญ่อย่าง Geffen เมื่อฤดูร้อนปีที่แล้วครับ แม้จะประสบความสำเร็จไม่น้อยนะครับ แต่ Riovaz ก็ยอมรับครับว่าความสำเร็จในโลกออนไลน์ มันไม่ได้ทำให้ทุกคนจดจำหรือรักศิลปินคนดังกล่าวเสมอไปครับ ต้องสร้างตัวตนของตัวเองให้ชัดเจนให้ได้ ซึ่งตัว Riovaz เองก็ยืนยันครับว่ากำลังทำแบบนั้นอยู่เช่นเดียวกันครับ เวลาเพียง 1 ปีเท่านั้นนะครับนับตั้งแต่เดบิวต์ในปี 2022 ศิลปินกลุ่ม Trio R&B สัญชาติอังกฤษอย่าง FLO ก็สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วทั้งวงการเพลงครับ ด้วยซิงเกิลเปิดตัว Cardboard Box และ EP ที่ได้รับคำชื่นชมอย่างมากมาย The Lead ส่งให้ FLO คว้ารางวัล Rising Star จาก Brit Award ในปี 2023 ครับ หลังจากนั้นพวกเธอยังมีโอกาสได้ร่วมงานกับศิลปินรุ่นใหญ่อย่าง Missy Elliott ในเพลง Fly Girl อีกด้วยครับ ซึ่งถือได้ว่า FLO เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่น่าจับตามองอย่างแท้จริงครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีศิลปินที่น่าสนใจอีกมากมายครับที่ติดอยู่ในลิสต์ 21 Under 21 ครับรวมทั้งแองเจล่า อากิล่าศิลปินสาวชาวเม็กซิโก นักร้องนักแต่งเพลงชาวเบนิน เชื้อสายไนจีเรียไอราสตาร์โคลอีมอริออนโดป๊อปสตาร์ที่ก้าวมาจากการเป็นยูทูบเบอร์แดนนี่ลักซ์ที่มีโอกาสขึ้นเวทีโคเชล่าในปี 2023 ที่ผ่านมา ศิลปินหนุ่มเชื้อสายเม็กซิโก อีวานคอเนโฮ เลือดใหม่จากวงการคันทรีอย่างคิดจี วงป๊อปพังหญิงล้วน The Linda Linda ที่สมาชิกอายุน้อยที่สุดในวงเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้น ลูไทเลอร์ อดีตนักบาสเกตบอลที่ผันตัวมาจับไมค์เป็นศิลปิน นาซาบาเรตศิลปินเชื้อสายเปอร์โตริโก ยูเนะพินกู ศิลปินลูกครึ่งมาเลเซียไอร์แลนด์ที่ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น และเพิ่งจะมีผลงานแรกเมื่อปี 2021 นี้เอง แต่ก็ได้รับความสนใจมากมายครับ และ NLE Choppa แรปเปอร์วัย 20 ปีที่มีผลงานติดชาร์ต Billboard Hot 100ถึง 11 เพลงครับ ศิลปินเหล่านี้นะครับบางคนก้าวไปสู่การเป็นซูเปอร์สตาร์เรียบร้อยแล้วครับในขณะที่บางคนกำลังอยู่ในช่วงสร้างชื่อเสียง หรือบางคนกำลังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นครับแฟนเพลงคงต้องติดตามเส้นทางของศิลปินเหล่านี้กันต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้วจะมีใครบ้างที่เติบโตจนกลายเป็นระดับท็อปของวงการอย่างแท้จริง และถ้าหากใครอยากจะลองฟังเพลงจาก 21 ศิลปินดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี 2023 ก็สามารถเข้าไปฟังเพลงได้จากเพลย์ลิสต์ 2023 Billboard 21 Under 21 บน Spotify ได้เลยครับหรือสามารถกดลิงก์ไปฟังโดยตรงใน description และในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ และนี่แหละครับ เรื่องราวของ 21 ศิลปินดาวรุ่งน่าจับตามองในปี 2023 จาก Billboard ใน Ur Music Talk คลิปนี้ครับ คลิปหน้าเราจะมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจในแง่มุมไหนของวงการเพลง อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Universal Music Thailand เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ